สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ พบกันนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ID Line นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0966614848 นะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าใครซื้อเยอะเป็นลูกค้าใหม่เกิน 5 องค์ต้องขอโอนเลยนะครับ องค์ละ 100 บาทเหมือนเดิมนะครับ ใครซื้อ 2 องค์ก็จะมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่ง 50 บาท ใครซื้อ 2 องค์ก็จะจัดส่งให้ฟรีนะครับ เราไปเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์ที่ 1 กับองค์ที่ 2 นะครับ เป็นเหรียญเป็นพระผงล้อแม็กหลวงปู่ทิมนะครับมาดูองค์ที่ 1 กันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงล้อแม็กหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 องค์ที่ 2 จะเป็น ล้อแม็กเล็กนะครับ นี่นะครับ1กับ2นะครับ แม็กใหญ่กับแม็กเล็กนะครับ สวยทั้งคู่ ย้ำนะครับ บ่ายโมงไปแล้วผมจะไม่อยู่นะครับ ผมวันนี้จะพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลหมอนัดนะครับบ่าย 1ไปแล้วจะไม่ว่างนะครับ จะมาลงคลิปอีกทีตอนเย็นนะครับ ถ้าไม่ได้รับสายใครต้องขออภัยนะครับบ่าย 1ไปแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์กรุใหม่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับ ก็จะเป็นขุนแผนนะครับพายเดี่ยวนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพายเดี่ยวนะครับ องค์นี้องค์ที่4องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่5องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่6นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ นี่เลยหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับ ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ องค์ที่8จะเป็นเนื้อดินนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ ขอเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ ก็จะเป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ เป็นพระแผงนะครับ เนื้อดินนะครับ องค์ใหญ่ๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่10องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ ก็จะเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ ก็จะเป็นกระดูกแกะนะครับ เป็นอะไรนะเขาเรียกว่ากุมารนะครับ นี่นะครับขุนแผนพายกุมารนะครับ แกะจากกระดูกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ องค์นี้องค์ที่12 องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13ก็จะเป็นสมเด็จไซเกอร์นะครับออกวังหน้านะครับสมเด็จไซเกอร์ออกวังหน้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14 15นะครับก็จะเป็นพระผงปากน้ำนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ14 15นะครับสวยทั้งคู่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ นี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่16นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17ก็จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับเป็นพระกุพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่17องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19นะครับก็จะเป็นรูปหล่อพระครูพิบูลนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพระครูพิบูลรุ่นแรกนะครับปี08นะครับองค์นี้องค์ที่19องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับปี08นะครับนี่เนื้อทองแดงรมดำสวยๆเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่20องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่21องค์ต่อไปนะครับองค์ที่22ก็จะเป็นขุนแผนเคลือบกุบ้านกลางนะครับทรงพลใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่22องค์ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับตลับหลังตันนะครับนี่องค์นี้องค์ที่23นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24ก็จะเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่24องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับนี่นะครับพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่25องค์ต่อไปนะครับองค์ที่26นะครับอันนี้ไม่รู้พระอะไรนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับนี่องค์นี้องค์ที่26หลวงปู่บุญหรือเปล่า องค์ต่อไปครับ27 28นะครับนี่เลยปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ27นะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับนี่นะครับ28เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับหลังแบบเช่นกันนะครับ27 28นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ว องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับก็จะเป็นสมเด็จกุวัดกลางคลองข่อยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่29องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30ก็เช่นกันนะครับสมเด็จกุวัดกลางคลองข่อยนะครับนี่29 30นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับรุ่นแรกเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่31องค์ต่อไปนะครับ32นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระเปิมนะครับพระเปิมนะครับลำพูนนะครับนี่เนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่32องค์ต่อไปนะครับองค์ที่33มาปิดตาเช่นกันนะครับนี่นะครับ ไม่หลวงปู่จีนก็หลวงปู่ไข่นะครับเนื้อผงลงรักนะครับ33นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34นะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับไม่ใช่พิมพ์เส้นได้พิมพ์ฐานแซมนะครับ กรุใหม่พิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้องค์ที่34องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่36นะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงเคลือบนะครับ05นะครับ อย่างนี้เขาก็น่าจะออกทางวังหน้าเนาะพวกเคลือบอย่างเงี้ยนะครับองค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปครับ37ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคลอนนะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อคลอนนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเนื้อทองแดงนะครับปี20นะครับองค์นี้องค์ที่38องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ปกโพใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่39องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับ เหรียญเก่าปีลึกเช่นกันนะครับนี่นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับหลังแบบด้วยนะครับหูเหรียญเชื่อมนะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับพระกุนะครับนี่นะครับกำแพงเพชรนะครับพระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่41องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับนี่นะครับ ใครรู้ที่ใครชอบแบ่งปันไปเลยนะครับ42องค์นี้ องค์ต่อไปนะครับ43นะครับก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับมีกระหนกนะครับองค์นี้องค์ที่43องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับวัดพับนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับวัดพับพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่44นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับก็จะเป็นเหรียญพระครูรอดนะครับ เนื้อทองแดงลมดำสวยๆนะครับ พระเก่าปีลึกนะครับองค์นี้องค์ที่45องค์ต่อไปนะครับองค์ที่46นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่นนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่นะครับ47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับ48นะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับ49 50นะครับนี่นะครับ จอบเนื้อนาคนะครับ นี่นะครับจอบหลวงพ่อเงินเนื้อนาคนะครับนี่จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินเนื้อแก่นาคนะครับนี่พิมพ์หลังแบบนะครับ49อันนี้50นะครับ49 50นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่51นะครับ นี่เลยสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่51องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระ ปิลันหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะครับพระกุปิลันหรือเปล่านะครับองค์นี้องค์ที่52องค์ต่อไปนะครับองค์ที่53นะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อก้นครกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่53องค์ต่อไปนะครับองค์ที่54นะครับก็จะเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับพิมพ์สองหน้าน่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่54องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55นะครับสมเด็จนะครับกุวัดกลางคลองคอยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่55องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านปี97นะครับนี่องค์นี้องค์ที่56องค์ต่อไปครับองค์ที่57นะครับ พระกุนะครับนี่พระกุนะครับคล้ายๆพระเปิดโลกนะครับพิมพ์เล็กนะครับสุโขทัยเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับก็จะเป็นเหรียญอาจารย์พรหมนะครับนี่เนื้อทองแดงชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่58องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับนี่สมเด็จเกศคดนะครับนี่สมเด็จเกศคดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่59นะครับรอสอ28นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่60นะครับก็จะเป็นขุนแผนอุ้มไก่นะครับนี่นะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรปลุกเสกนะครับลงชาตินะลงรักแดงนะครับปิดทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่60องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่62นะครับก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่พิเศษพิมพ์2หน้านะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิเศษพิมพ์2หน้านะครับองค์นี้องค์ที่62องค์ต่อไปครับ63นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่64พระ นาคปกนะครับนี่ไม่รู้กุไหนนะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสีดำนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่65องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับองค์นี้องค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่67นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยนะครับปี12นะครับองค์นี้องค์ที่67นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับปี18นะครับองค์นี้องค์ที่68องค์ต่อไปนะครับองค์ที่69นะครับ งบน้ำอ้อยนะครับนี่งบน้ำอ้อยนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับเท่าขนาดเท่าเหรียญบาทนะครับองค์นี้องค์ที่69องค์ต่อไปนะครับองค์ที่70นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับนี่องค์นี้องค์ที่70นะครับองค์ละ100บาทนะครับใครซื้อ2องค์จัดส่งฟรีนะครับใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งนะครับ50บาทนะครับ วันนี้นะครับตอนบ่ายโมงไปแล้วผมจะไม่ได้รับสายใครนะครับเพราะว่าพาคุณพ่อไปหมอนัดนะครับตามนัดนะครับเจออีกทีก็ตอนเย็นนะครับ ต่อไปนะครับ71นะครับนี่นะครับ สมเด็จวัดเกต9ชั้นนะครับผม สมเด็จ9ชั้นนะครับอาจจะไม่ได้รับสายใครเลยนะครับตั้งแต่บ่ายโมงไปแล้วนะครับองค์นี้นะครับ71นะครับ องค์ต่อไปนะครับ72นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2482นะครับองค์นี้องค์ที่72องค์ต่อไปครับ73นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับรุ่น120ปีนะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่73องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่74นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่75นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับนี่เนื้อทองแดงรมดำเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่75องค์ต่อไปนะครับองค์ที่76ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายหันข้างนะครับเนื้อทองแดงเช่นกันนะครับองค์นี้นะครับ76นะครับ องค์ต่อไปนะครับ77ก็จะเป็นพระเชตุพนนะครับบัว2ชั้นนะครับพระกุสุโขทัยเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่77องค์ต่อไปครับ78นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อชื้นนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่78องค์ต่อไปนะครับองค์ที่79นะครับก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่79แร่ดอกมะขามเยอะมาก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่80นะครับก็จะเป็นบางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์เส้นได้นะครับพระองค์นี้ลงรักปิดทองเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่80องค์ต่อไปนะครับองค์ที่81นะครับก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ81 82ก็จะเป็นเนื้อปากก้านะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับเหรียญโชคดีนะครับนี่81 82นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่83ก็จะเป็นพระกุนาดูนนะครับนี่ บิ่นตรงนี้นะครับตามธรรมชาติเลยนะครับองค์นี้องค์ที่83นะครับนี่รอยบิ่นตามธรรมชาติเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระกุเช่นกันนะครับเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่84นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่85นะครับก็จะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะข้างกนกนะครับ นี่ปี18นะครับองค์นี้องค์ที่85องค์ต่อไปนะครับองค์ที่86นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับไม่ทราบที่นะครับนี่หล่อโบราณพิมพ์คล้ายๆเต่านะครับองค์นี้องค์ที่86องค์ต่อไปนะครับองค์ที่87นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับออกปี18นะครับนี่องค์นี้องค์ที่87องค์ต่อไปนะครับองค์ที่88นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับเนื้อปากก้ารุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่88องค์ต่อไปนะครับองค์ที่89สมเด็จกุวัดกลางคลองข่อยอีก1องค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่89องค์ต่อไปนะครับองค์ที่90ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่90นะครับองค์ละ100นะครับใครซื้อ2องค์จัดส่งให้ฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ91นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับออกปี05นะครับองค์นี้องค์ที่91ต่อไปครับ92นะครับปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่92องค์ต่อไปนะครับองค์ที่93นะครับขุนแผนนะครับพายเดี่ยวเช่นกันนะครับนี่องค์นี้องค์ที่93นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่94นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่94องค์ต่อไปนะครับองค์ที่95นะครับเช่นกันนะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้องค์ที่95องค์ต่อไปนะครับองค์ที่96นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญกลมไข่นะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่96องค์ต่อไปนะครับองค์ที่97นะครับก็จะเป็นเหรียญเก่านะครับไม่รู้ที่นะครับพระเก่าปีลึกนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่97นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่98ก็จะเป็นเหรียญโล่เล็กหลวงปู่ทิมเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่98 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 99 ก็จะเป็นบางขุนพรหมกรุใหม่พิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 100 นะครับ พระกุนะครับนี่เนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่ 100 องค์สุดท้ายนะครับบ่ายโมงไปแล้วนะครับ ผมจะพาคุณพ่อไปตามหมอนัดนะครับ จะไม่ได้รับสายใครต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับ บอกก่อน อย่าลืมนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ